โอ้
ไปเลยพี่ไม้
น้องเกลหนักน้องเกลแหละแพรไม่ไปเลยเนี่ยลงไปเลย
หนูก็ลง
ตัว สูงกว่าดีไซน์อะตัวใหญ่กว่าดีไซน์ก็ลงไปสิ
งั้นพี่ลงแล้วนะดีไซน์
ลงไปเลยเร็วๆดีไซน์ไม่ต้องลงนะอยู่เนี่ยแหละ ไปเข็นไป
พี่ลำเอียงอ่ะที่ดีไซน์ยังขึ้นได้เลย พี่เต้ดูขอกินขนมหน่อยสิ
พี่ยังแกะไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปเอากรรไกรก่อน
อ่ะโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปเอากรรไกรก่อน
อ่ะโอเคโอเค เอ้า กันไกรอยู่นี่แล้ววิ่งไปทำไมนู่น หลอกกันจะชัดเลย
มันไม่ดี
โอ้
เส้นเหรอมั้ง แม่สวัสดีครับอุ้ยแม่สวัสดีครับแม่เข้าไปนั่งเลย
แม่
โอ้โห
เลยอ่ะ ไปอย่าไปซิอย่าไป
เอา
ไอเตอาเตอันนี้ของแม่กับ
ขอบคุณครับ
กินเลย
แม่กินด้วย
ไม่เอา
แม่จะกิน
แล้วก็ไม่บอกอะซื้อมาแค่2 จานเอง
เอาของชอบผมนั่นเนี่ยแม่
ไม่ให้
จะกินด้วยเนี่ยโอ้โหไม้มีตั้ง2 อัน
จริงๆเลยตีไปกินที่อื่นปะ
อ๋อเหรอ
สั่งเอาเอง
แม่รักหนูไหม แม่รักหนูไหมพูดสิแม่พูดสิแม่รักหนูไหมแม่พูดแม่พูดดีๆ พูดดีๆนะ รัก ทำไมตอบส่งๆพูดดีๆแม่รักหนูไหมแม่บอกเขาไปว่าแม่รักหนูไหมแม่พูดสิแม่พูดว่าแม่รักหนูไหมแม่พูด
ก็บอกว่ารัก
ทำไมตอบแบบนี้เนี่ย ไม่เต็มใจ
ไม่เต็มใจอะไรอะเกล
พูดดีๆจะแม่สรุปแม่รักหนูไหมเนี่ยแม่บอกเขาเนี่ยบอกคนดูสิแม่รักไหม
รักน้องเกลเนาะก็บอกว่ารักไง
แม่พูดดีๆสิ
น้องเกลแม่รู้ละอาการเนี้ยดำดงมาละ
แม่พูดดี
ดำดงเข้าสิงละปาเกล
น้องเนยเดี๋ยวน้องเนยรอตรงนี้นะเดี๋ยวเกลอ่ะมันจะเอาห่วงยางมาให้แล้วก็จะไป
มาเร็วจ้ามาเร็วมาเร็ว
มาของพี่เอามาเลย
อันนี้ของน้องเนยนะ
มาของพี่
อะไรน้ำดีกว่า
อะไรของพี่อ่ะ
ของหนู ของพี่นู่นอยู่หน้าปากซอยอีกร้านนึงนู่นไปเอามาเองเถอะ
เอาแล้วทำไมไม่เช่าไหมมันหมดล่ะ
ตังค์มีแค่40อันนี้20
ไหนวะ น้องเอียงไม่รักเราไม่รักเราแล้ว
โอ๊ย มาทีร้อนก็ร้อน
ขอแป้งเลยค่ะ
ไม่ ห้ามปะหยุดห้ามปะ
อะไร
เห็นไม่ได้ฉันอุตส่าห์ไปทำผมแต่งหน้ามาเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ๊ยป้ามาสงกรานต์เขาต้องปะแป้ง
ไม่ฉันไม่ให้ปะบอกผิดกฎหมายนะถ้าเขาไม่ยินยอมห้ามทำ ห้ามปะ หยุด
ไปเกลปะเองก็ได้ ปะกันเองเนี่ย หนาวเนี่ย ปะกันเอง
อุ้ยน่ารักชุด
ชุดน้องเราน่ารักมากเลยอ่ะพี่ไม้
โอ้ขอบคุณนะลูกที่ช่วยแม่ทำงานบ้านช่วยแม่ซักผ้าไม่เป็นไรหรอกแม่เราอยู่กันแค่นี้นิดๆหน่อยๆ
ใช่
ลูกสาวแม่นี่เก่งทั้งสองคนเลยได้ลูกสาวทั้งบ้านก็เงี้ยเหรอแม่
ชุดน้องน่ารักมากเลยนะแม่
ใช่เดี๋ยวเราไปเอาที่ปั่นอยู่ในเครื่องมาตากต่อเดี๋ยวหนูไปทำงานบ้านกันนะแม่
ค่ะลูก ลูกเรานี่น่ารักจริงๆเลยช่วยเราแบ่งเบาภาระทุกอย่างเลย
โอ้โหคนเขาเดินกันอยู่เนี่ยขับรถยังไงวะ
ฟังของเลยดิไม่ไหวละมา